Save ไปชื่อนี่แหละ นะครับ รายงานการซื้อสินค้า ตั้งใจดูนะครับ ไม่ใช่คุยกันนะครับตั้งใจดูผมสอนแป๊บเดียวแหละ นะครับตอนนี้มีรายงานปรากฏแล้วโอเคนะ ก็ อาจารย์บอกว่าพวกนี้มาทำรายงานทั้งหมดเลยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับพอเราได้รายงานแล้วตอนนี้งานครบแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เรื่องแล้วทำเมนูครับทำเมนูก็คือไปที่ create นะครับแล้วก็เลือก blank form นะครับเป็นช่องว่างไม่มีอะไรนะ ก็มาคลิกพิมพ์นะครับ พิมพ์ว่า เมนู นะครับ เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับตั้งชื่อเนาะอันนี้ ระบบ ร้าน โลตัสนะครับระบบร้านโลตัสเนาะ ของเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับจัดตัวหนังสือให้มันควายๆหน่อยนะครับ จัดกึ่งกลาง นะครับ ตรงนี้โยกย้ายได้เนาะจับตรงนี้โยกย้ายได้นะครับใส่สีสันให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บแล้ว ปุ่มครับต้องเอาปุ่มมาใช้งานนะครับอยู่ที่ดีไซน์นี่แหละนี่คือปุ่มนะ นะครับคลิกปุ๊บ ปุ่มที่หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ให้เลือก Form Open นะครับ Form Open แล้วก็อาจารย์บอกว่าส่วนที่เป็นฟอร์มเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราบันทึกชื่ออะไรมันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ ฟอร์มสั่งซื้อ next มาตั้งชื่อนะครับอันนี้ บันทึกบันทึกไม่ใช่บันทึกบันทึกสั่งซื้อ นะครับ แค่นี้แหละ finish เลยเห็นไหมครับได้หนึ่งปุ่มแล้วปุ่มต่อไปทำเหมือนเดิมนะครับ ฟอร์มเลือก Open นะครับ next สมมติว่าอ่ะใบเสร็จนะครับนี่ยกตัวอย่างนะแล้วก็ next มา แล้วก็ รายการใบเสร็จนะครับ จะเขียนว่าบันทึกใบเสร็จก็ได้นะครับจะเขียนว่ารายการก็ได้ แล้วก็ finish นะครับเห็นไหมครับได้แล้วนะครับ อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้คืออะไรสำหรับพิมพ์ข้อความนะครับ ฝั่งนี้บอกว่า ป้อน ข้อมูลนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บอกว่า แสดง รายงานนะครับหรือหรือรายงานเฉยๆก็ได้นะครับรายงานโอเคนะรายงานข้อมูล นะครับ อ่ะรายงานมีอะไรบ้างนะครับก็ปุ่มเช่นเดิมนะครับรายงานใช้คำว่า report นะครับเมื่อกี้ฟอร์มนะนี่ report นะ report ก็ open เหมือนเดิมนะครับ ก็ มันจะขึ้นมาให้นะครับมีกี่อันขึ้นมาให้แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้ ก็พิมพ์ รายงาน ซื้อสินค้า แล้วก็ finish ได้ปุ่มแล้วเห็นไหมครับ พวกนี้ปุ่มพวกนี้นะครับตรงนี้ถ้าเราต้องการรวมนะครับคลิกสองอันนะครับกด Control ค้างไว้คลิกสองอันคลิกขวาเมาส์ เลือก Merge นะครับโอเคไหม ตรงนี้ปุ่มไม่เท่ากันไม่สวยทำยังไงขยายได้ครับขยายได้โอเคไหม อ่า พอเสร็จปุ๊บแล้ว ปุ่มสุดท้ายนะครับจบการทำงาน นะครับ อันนี้เช่นเดิมนะครับคลิก จบการทำงานเขาเรียกว่าปิดฟอร์มครับ เห็นไหมครับ สรุปแล้วเมื่อกี้มาทำเมนูมีอะไรบ้างมีเปิดฟอร์มนะครับฟอร์มทุกอันมีเปิด report นะครับ report ที่เราทำไว้ ที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ทุกอันโอเคไหมอ่าตอนนี้ปิดทำงานก็คือปิดฟอร์มนะครับ ปึ๊ด มันมีรูปให้เลือกด้วยนะครับ อ่ามีสองรูปถ้าเรามีรูปอื่นแล้วก็เลือกได้แล้วอาจจะไปหาเน็ตมาว่าจบการทำงานเงี้ยเอาเป็นปุ่มนะครับ เป็นนิด เสร็จแล้วนะครับจะบันทึกแล้วนะบันทึกก็ ตั้งชื่อมันว่า เมนู นะครับอ้าวใส่พื้นหลังสักหน่อยสินะครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว